สวัสดีท่านผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ครับผมเป็น moderator ใน session ของ Optimize Stroke Care นะครับ ก็ในวันนี้เรามีวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒินะครับ ทั้งหมด 6 ท่านด้วยกันนะครับ ที่จะมาให้ความรู้กับเราครับ ก็ในเรื่องการรักษาผู้ป่วย acute ischemic stroke อะครับ ระยะเวลาเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ เนื่องจากว่าทุกนาทีที่ผ่านไปเนี่ย เซลล์สมองก็จะมีการขาดเลือดมากขึ้น สมองก็จะตายนะครับ ดังนั้นการรักษาผู้ป่วยอย่างรวดเร็วเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ก็เลยมีการพัฒนาในเรื่องของระบบ Stroke Fast Track ก็ในหัวข้อแรกครับ เราก็จะมา overview นะครับ เรื่องของ Stroke Fast Track ครับ โดยอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิจากกลุ่มงานเวชศาสตร์ฉุกเฉินครับ อาจารย์นาวาโทนายแพทย์วัชระเพชรรัตตานนท์ครับ อาจารย์สำเร็จการศึกษาแพทยศาสตร์บัณฑิตจากมหาวิทยาลัยมหิดล วุฒิบัตรสาขาเวชศาสตร์ฉุกเฉินจากมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราช หลักสูตรการลำเลียงผู้ป่วยทางอากาศจากสถาบันเวชศาสตร์การบินกองทัพอากาศ และหลักสูตรแพทย์เวชศาสตร์ใต้น้ำจากกรมแพทย์ทหารเรือ ในโอกาสนี้ก็ขอเรียนเชิญอาจารย์ครับ
ขอบคุณสำหรับคำแนะนำนะครับ อาจารย์ก็ วันนี้มาพูดสั้นๆนะครับ โอเค ก็ในองค์รวมนะครับ ทีนี้เวลาเราดูคนไข้ stroke นะครับ stroke ก็ จะต้องมีหลายบริบทที่เรามาร่วมกันดูแลเนาะตั้งแต่ตอนแรกเลยว่าเราเจอคนไข้เนี่ยเราจะตระหนักรู้ได้ไงว่า เอ๊ะคนนี้จะมีอาการและอาการแสดงที่เข้าได้กับการ stroke เนาะ หมายถึงว่าเราจะต้องให้ความรู้กับประชาชนทั่วไปด้วยนะครับ เพราะว่าบุคลากรทางการแพทย์อย่างเดียวเนี่ยอาจจะดูแลคนไข้ได้ไม่ทันท่วงทีถ้าประชาชนไม่ตระหนักรู้ว่าอาการนี้เป็น stroke เราก็จะทำให้คนไข้มาช้าได้นะครับ หลังจากตระหนักรู้แล้วว่าอาการนี้เป็นถึงแล้วก็จะต้องมีการนำส่ง ในสถานพยาบาลนะครับ ฉะนั้นคนที่ทำหน้าที่รับสารนะครับ หรือว่าเป็น call taker เนี่ยจะต้องรู้ว่าอาการที่เขาโทรมาเนี่ยบางครั้งอาจจะบอกอาการไม่ชัดเจน เช่นมีมึนงงอะไรพวกนี้เขาจะต้องรู้ว่าเอออาการนี้สงสัย stroke นะ จะต้องรีบนำส่งที่ไหนบ้างนะครับ แล้วก็จะมีทีมพยาบาลแล้วก็แพทย์เนี่ยออกไปรับคนไข้แล้วก็ประเมินหน้างานนะครับ ว่าเอ๊ะคนไข้รายนี้ควรจะนำส่งโรงพยาบาลไหนดี แล้วก็ประเมินดูจากสถานการณ์รอบข้างว่าด้วยภาวะสถาบันเนี่ยมันจะส่งโรงพยาบาลนี้หรือว่าจะข้ามไปโรงพยาบาลหนึ่งดีไหมแล้วก็ติดต่อประสานโรงพยาบาล แล้วก็ฮีโร่ของเรานะครับ ทีมแพทย์ที่ในโรงพยาบาลทีมพยาบาลก็จะให้การรักษาตามข้อบ่งชี้นะครับ และสุดท้ายที่สำคัญก็คือเราจะทำยังไงนะครับ ให้ คนที่ป่วยเนี่ยเขาสามารถกลับมาใช้ชีวิตประจำวันได้ใกล้เคียงกับปกติมากที่สุดและป้องกันการเกิดโรคซ้ำนะครับ ทีนี้เวลาเราดูหมายถึงเรื่องของ stroke เนาะเราก็ดูว่าเอ๊ะ จริงๆเนี่ย stroke เนี่ยเราก็เหมือนเป็น heart attack เนอะแต่เราจะเรียกว่าเป็น brain attack นะครับเนาะ ในทั่วไปเนี่ยก็จะเจอในอายุประมาณ 55 ปีขึ้นไปนะครับ แต่ว่าบางครั้งเนี่ยเราก็เจอในอายุน้อยๆได้เหมือนกันนะครับนะและสาเหตุสำคัญของ stroke เนี่ยมันทำให้ เกิดภาวะทุพพลภาพนะมีการพิการ หรือว่าเขากลับไปใช้ชีวิตประจำวันได้ไม่เหมือนปกตินะครับนะค่อนข้างเยอะนะครับ ถึงประมาณ 2 ใน 3 นะครับเนาะ ผมพยายามหาตัวเลขในประเทศไทยเนี่ยไม่มีนะแต่ว่ามีตัวเลขของฝั่งสหรัฐอเมริกานะครับทุกๆ40วิจะมีคนไข้ stroke ขึ้นมา1รายนะครับเนาะ แล้วก็ทุก1นาทีที่เสียไปเนี่ยเซลล์สมองจะตายไปประมาณ2ล้านเซลล์นะครับ เนาะค่อนข้างเยอะไหม ถ้ายุคหนึ่งเนาะลุงอะไรสักลุงเนี่ยก็ 80,000 84,000ใช่ไหมครับ นาทีเดียวก็สิ้นชีพนะไม่ใช่นะเซลล์สมองเรามีประมาณแสนล้านนะครับนะ1นาทีหายไปแล้วประมาณ2ล้านนะก็ค่อนข้างเยอะนะครับเนาะ อ่ะทีนี้เรามาดูกลไกของโรคบ้างนะครับนึกภาพนะครับสมองเราก็จะมีตัว ผมใช้แล้วมันไม่ค่อยนั่นนะมันไม่ตรง ไม่ใช้ก็ได้สมองเราก็จะมีตัวเส้นเลือดนะครับเส้นเลือดสมองแล้วก็ผมจะเน้นเรื่องของเกี่ยวกับเส้นเลือดอุดตันไปก่อนนะครับ ischemic stroke เวลามีลิ่มเลือดไปอุดตันเนี่ยเราจะมีการรักษาอยู่2อย่างที่สำคัญเนาะซึ่งการรักษา2อย่างที่สำคัญเนี่ยเป็นตัวบอกเราว่าอันนี้เป็น stroke fast track หรือเปล่าก็คือการให้ยาทางกระแสเลือดหรือย่อว่า IVT นะครับหรือว่าการเอาเส้น ขดลวดไปสลายในเส้นเลือดหรือว่า thrombectomy นะครับหรือว่าย่อ EVT นะครับในระยะเวลาสำคัญก็จะมี2อย่างนะก็คือถ้าน้อยกว่า 4.5 ชั่วโมงเนี่ยเราจะทำได้ทั้งให้ยาแล้วก็เราไปดึงออกมานะครับหรือถ้าเกิน 4.5 ชั่วโมงเนี่ยเราก็จะใช้การไปสลายข้างในอย่างเดียวนะครับ มันไม่ขยับ ขออภัยนะครับแป๊บนึงสไลด์มันค้าง มีทดเวลาบาดเจ็บไหมครับ ไปแล้วครับ เอาขึ้นหน้าใหญ่โอเค จริงๆไม่ต้องขึ้นหน้าผมก็ได้ครับไม่มีอะไรสำคัญเอาหน้าผมออกไปก็ได้นะครับ ตัวหนังสือมันจะได้ใหญ่ขึ้นนิดนึงขอบคุณครับ โอเคก็ จริงๆมันก็จะมีเวลานะครับก็คือในช่วง stroke fast track สมัยก่อนเนอะถ้าใครอ่าน paper เหมือนผมนะผมว่าทุกคนก็อ่านแหละเนาะแต่ยังไม่อยากบอกดังๆเนอะสมัยก่อนมันจะออกมาปี 2018 เนอะโดยปกติ paper มันจะออกทุกประมาณ 3-4 ปีเนอะแต่ว่า 2018 เสร็จปุ๊บ 2019 มันออกมาอีก paper หนึ่งตอนนั้นผมก็ปวดหัวมากเลยนะทำไมมันออกมาเยอะแยะเนอะ <laughs> ก็คือมันเพิ่มเวลาขึ้นเป็น 24 ชั่วโมงนะครับ stroke fast track เดี๋ยวจะบอกอีกทีว่ามี 24 ชั่วโมงเนี่ยคืออะไรบ้าง มันจะมีคำนี้ครับก็คือ large vessel clot นะครับก็คือในถ้ามีลิ่มเลือดอยู่ในเส้นเลือดใหญ่เนี่ยเขาจะลากระยะเวลาไปถึง 24 ชั่วโมงนะครับเนาะ อันนี้ก็สำคัญเนาะในช่วงที่ให้ยาเนี่ยสมัยก่อนเราจะจำที่ 3 ชั่วโมงเนาะแต่เดี๋ยวนี้มันจะยืดเวลาไปถึง 4.30 นาที 4 ชั่วโมงครึ่งนะครับเนาะในกลุ่มที่ มีอาการนะครับเนาะให้จำตัวเลขง่ายๆนะครับ ก็อย่างที่บอกนะว่ามีงานวิจัยออกมา 2 งานหลักๆ ก็คือ DAWN กับตัว DISPUTE นะครับที่ออกมา มันทำให้ระยะเวลาของ Stroke Fast Track เนี่ยยาวนานไปถึง 24 ชั่วโมงนะครับในกลุ่ม Large Vessel นะครับเนาะ นึ่งสมัยก่อนถ้าเราให้ยาอย่างเดียวเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ประมาณ 3 ชั่วโมงกับ 4.5 ชั่วโมงนะครับเนาะ ทีนี้อ่ะต้องมาดูเวลาการรักษาเราดูอะไรบ้าง ก็หนึ่งละตั้งแต่ประชาชนเนาะเราต้องให้ความรู้กับประชาชนว่าอาการพวกนี้เป็นอาการ stroke เพราะว่าบางครั้งมันบอกยากเนาะคนไข้อาจจะมาด้วยแค่จำคำพูดไม่ได้ พูดไม่ออก อยากจะพูดแต่พูดไม่ได้ หรือว่าเขาสื่อสารกับเราไม่รู้เรื่อง อันนี้ก็เป็นอาการของ stroke อาการอาจจะมาด้วยมึนๆงงๆอันนี้ก็อาจจะเป็น stroke ได้ ฉะนั้นเราต้องให้ความรู้นะเพราะบางครั้งก็ บางทีญาติก็ให้สังเกตการที่บ้านก็1 นาทีก็หายไป2 ล้านเซลล์เนาะ ต่อมาก็อย่าลืมรีบนำส่งอะไรพวกนี้เนาะก็ข้ามไปนะครับ การดูแลในนอกโรงพยาบาลเนี่ยเราจะทำยังไงบ้างนะเพราะผมเป็น emergency med เนาะผมก็จะเน้นอันนี้แล้วก็การดูแลรักษาภายในโรงพยาบาลนะครับ หน้าที่ต่อไปเนี่ยก็จะมีอาจารย์ท่านอื่นจะมาช่วยต่อนะครับนะ อ่ะทีนี้เราจะทำอะไรได้บ้างนะครับเนาะ หนึ่งครับ ก็ต้องตระหนักรู้เนาะให้ความรู้กับประชาชนว่าอาการเนี้ยมันเป็นอาการของ stroke นะครับต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลนะอย่ามัวเอ้อระเหยลอยชายดูอาการอยู่ที่บ้านนะครับนะแล้วก็พยายามใช้ระบบ EMS นะครับโทรเรียก 169 บางคนอาจจะเข้าใจว่าเอ๊ะทำไมเราขับรถมาเองเร็วกว่านะ บ้านอยู่แค่นี้เองเลี้ยวเข้ามาเลยโรงพยาบาลกอปุ๊บเลี้ยวเข้ามาโรงพยาบาลกอปุ๊บ ที่ 6 ชั่วโมงครับโรงพยาบาลกอหมอท่านหนึ่งที่สามารถ ไปสวนเส้นเลือดได้ติดเคสอีกเคสหนึ่งหรือว่าป่วย มาไม่ได้กลายว่าเสียโอกาสต้องไปโรงพยาบาลหนึ่งอันนี้คือข้อประโยชน์ของการใช้ระบบ EMS เพราะว่าเขา ในอนาคตนะครับ <laughs> ตอนนี้ไม่มีเขาจะติดต่อไปที่ศูนย์รับแจ้งเหตุและสั่งการนะครับ เพื่อจะ triage คนไข้ไปยังสถาบัน ในโรงพยาบาลที่เหมาะสม เพราะเขาจะทราบไปติดต่อไปยังโรงพยาบาลปลายทางว่าตอนนี้สามารถรับ stroke fast track ที่มันสกอร์ขนาดนี้ต้องไปลากคอสอะไรพวกนี้ทำได้ไหม ถ้าเขาทำได้เขาจะรีบรับไป ถ้าเขาไม่ได้เขาจะ dispatch ไปยังอีกที่หนึ่งเพื่อจะให้ คนไข้จะได้ไปรับการรักษาที่เหมาะสมที่สุด อันนี้ก็คือประโยชน์ของการนำส่งโดยระบบ EMS นะครับนะ ฉะนั้นสิ่งที่ใน pre-hos เนี่ยก็ต้องประเมินคนไข้ถูกต้องและเหมาะสมว่าอาการนี้เป็น stroke จริงๆนะครับนะ แล้วก็มีสกอร์อะไรพวกนี้มาให้ ระหว่างนี้ในหน้าที่ของเราในโรงพยาบาลก็คือเราจะต้องพัฒนาคุณภาพเสมอเนาะมันจะมีตัวชี้วัดต่างๆนะครับ หมอทราบไหมเวลาหมอเจอคนไข้ stroke เนี่ยหมอต้อง consult neurology ภายในกี่นาทีหลังจากเจอคนไข้ครับ ให้เดาเล่นๆลองน้องสักคนหนึ่งก็ได้ครับ เป็นหน้าไม้ผมหน่อย มีทราบไหมครับเพราะผมตกตัวนี้มาแล้วรอบหนึ่งไปทำงานที่หนึ่ง ไม่มีใครอยากตอบเลยผมตอบเองก็ได้ครับ 5 นาทีครับ <laughs> ตัวเลขน่ากลัวมากแค่ซักประวัติยังไม่ต้องตรวจร่างกายก็ครบ 5 นาทีแล้วนะ เดี๋ยวผมชี้ให้ดูตัวเลขทีหนึ่งแล้วก็อันสุดท้ายนะครับนำส่งสถานพยาบาลที่ถูกต้องและเหมาะสม แล้วก็อาจจะต้องมีระบบ fast track ต่างๆ ขึ้นมานะครับ อันนี้โดยรวมนะในระบบ EMS ว่าทำอะไรไปบ้างนะครับ ผมขออนุญาตสไลด์อันนี้นิดหนึ่งนะครับ อันดับแรกก็อย่างที่บอกเนาะก็ต้อง triage ได้ว่าเป็นอะไรบ้างนะครับนะแล้วก็ช่วยเหลือเบื้องต้น ABC นะในคนไข้ที่อาการไม่อาการวิกฤตนะฮะจะต้องใส่ท่อช่วยหายใจให้ออกซิเจนนะครับหรือว่าพ่นยาอะไรพวกนี้เพราะบางครั้งมันจะมีร่วมขึ้นมาได้นะครับนะแล้วก็มีการประเมินใช้สกอร์ต่างๆนะครับว่าเป็น stroke จริงไหม อย่างเช่น CPSS LAPSS นะครับเนาะแล้วที่สำคัญก็ต้องเจาะน้ำตาลเพาะกลูโคสด้วยนะครับว่าได้เท่าไหร่ ถ้าสกรีนแล้วเนี่ยสงสัยว่าเป็น stroke จริงนะครับ ก็ activate team นะครับนะแล้วก็ถามเวลาเนี่ยที่อาการ ที่ปกติล่าสุดครั้งสุดท้ายเนี่ยเป็นมาเมื่อไหร่นะครับ และในระหว่างนำส่งเนี่ยอันนี้ที่เราอาจจะไม่รู้เนาะก็ต้องประเมินว่าเป็นกลุ่ม large vessel disease หรือเปล่านะครับนะมันก็จะมีสกอร์เยอะแยะมากมายเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น RAMP score RED score CTAS แล้วก็ FAST score นะครับนะแล้วก็พวกนี้เขาก็จะติดต่อไปที่เมื่อได้ระยะเวลาอาการแล้วก็สกอร์ต่างๆเนี่ยเขาก็จะ ประเมินกับศูนย์รับแจ้งเหตุและสั่งการนะครับ ว่าควรจะนำส่งไปโรงพยาบาลไหนดีนะครับนะถ้าสามารถให้ยาได้ภายใน 4.5 นาที 4 ชั่วโมงครึ่งเนี่ยโรงพยาบาลก็อาจจะไม่แตกต่างกันมากนะครับ เพราะว่าในโรงพยาบาลจังหวัดโรงพยาบาลอำเภอส่วนใหญ่ก็สามารถให้ยา TPA ได้แล้ว แต่ถ้า เกิน 4.5 ชั่วโมง หมายถึงรวมระยะเวลาที่ตั้งแต่ตรวจแล้วก็ให้ยาเนี่ยเกินเนี่ยอาจจะต้องนำส่งในโรงพยาบาลที่เป็นโรงพยาบาล center ที่ใหญ่ขึ้น เพื่อพิจารณาว่าไปลากคอในกลุ่มที่เป็นกลุ่ม large vessel disease นะครับ อันนี้ผมจะพูดสกอร์ต่างๆนะครับ อันนี้ใช้ในการ screening ว่าคนไข้เนี่ยสงสัย stroke หรือไม่นะครับ มันก็จะมีตั้งแต่อย่างที่ผมเรียกเมื่อกี้นี้ Cincinnati Pre-Hospital Stroke Scale นะครับ FAST นะครับ หรือว่า Los Angeles Pre-Hospital Stroke Score นะครับนะจะเห็นว่าในแต่ละสกอร์จริงเนี่ยมันทำในแต่ละที่นะครับ มันก็จะมีความไวกับความจำเพาะค่อนข้างต่างกัน แต่ว่าก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ให้จำง่ายๆเวลาเราไปแนะนำให้จำผมว่าจำอันเนี้ย FAST เนี่ยค่อนข้างง่ายเพราะว่ามันง่ายดีเนาะก็ face หน้ามีหน้าเบี้ยวมุมปากตกหรือเปล่าเนาะมีแขน drop หรือเปล่าชูแขนมา10วิแล้วก็มีการพูดเป็นประโยคนะครับเนาะ ก็อันนี้ก็จะใช้บอกได้ว่าอันนี้สงสัย stroke หรือเปล่านะครับนะ ทีนี้อันต่อไปเนี่ยซึ่งเราไม่ค่อยได้ประเมินกันก็คือการประเมินว่าเป็นกลุ่ม large vessel occlusion หรือเปล่านะครับ ก็จะมีหลายสกอร์เหมือนกันนะครับ ซึ่งเวลาพวกนี้เขาจะประเมินเทียบกับ ตัวที่เป็น standard คือ NIHSS score นะครับ ส่วนใหญ่ตัวนี้มันก็จะประเมินได้ถ้าคะแนนแต้มมากกว่าประมาณ 10 แต้มเนี่ยก็ให้สงสัยว่าเป็นกลุ่มพวกเส้นเลือดใหญ่อุดกั้นนะครับ มันก็จะมีหลายสกอร์อย่างที่บอก อันนี้ผมขออนุญาตไม่ลงรายละเอียดแล้วกันนะเพราะว่าค่อนข้างลึกไปส่วนใหญ่ก็จะใช้ในกลุ่มของ EMS นะครับว่าประเมินแล้วเนี่ยถ้ามันมีสกอร์ประมาณนี้ควรจะต้องนำส่งโรงพยาบาลที่เขามีศักยภาพณจุดนั้นที่สามารถลาก cot ได้นะครับนะมันก็จะมีอยู่ประมาณสัก 6 สกอร์นะครับก็แล้วแต่ว่ามีอะไรบ้างนะครับเนาะค่อนข้างเยอะเหมือนกัน อันนี้ไม่แนะนำให้จำเนาะ อันนี้ที่ต้องจำนะครับ NIH Stroke Scale เนาะอันนี้น้องหมอหรือว่าอาจารย์น่าจะคุ้นเคยดีนะครับเราก็ต้องใช้ตัวนี้แต่ว่าปัญหาของใช้ตัวนี้ก็คือ บางครั้งเนี่ยเราไม่ค่อยมั่นใจนะว่ามันใช้ได้ถูกต้องหรือเปล่านะครับ ก็จะมีงานวิจัยอันนึงออกมานะก็ของซีล่านะครับ NIH Stroke Scale ไทยนะครับเนาะอันนี้เขามีงานวิจัยรองรับแล้วว่าสามารถใช้คนไทยได้ เพราะว่ามันจะมีpart ที่ต้องให้คนไข้พูดภาษาไทยด้วยนะครับนะก็จะใช้คำพูดประมาณนี้ดูว่าอันนี้ใช้ได้นะครับ ถ้าใครจำไม่ได้เนี่ยจริงๆมันมีที่ห้องฉุกเฉินนะหมอสามารถไปยืมอ่านได้นะครับ ยืมแล้วคืนด้วยนะครับอย่าเอากลับบ้านนะ หายไปเยอะเหมือนกัน แล้วก็อันนี้สุดท้ายก็ผมจะ ทบทวนนะว่าจะทำอะไรบ้างนะครับนะตั้งแต่แรกเนอะประเมินว่าอาการเนี่ยเป็น stroke หรือเปล่านะครับนะแล้วก็ตามทีมเนาะ activate team EMS นะครับนะทีมมาถึงเนาะก็ประเมิน ABCD นะให้ออกซิเจนถ้า sat drop กว่า 94 นะครับนะประเมินสกอร์ว่าเป็นสกอร์ระดับไหนนะครับนะ ดูว่าเริ่มอาการตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้วก็จำเป็นต้องนำส่ง stroke unit หรือเปล่านะครับนะ อันนี้ที่น่าสนใจเนอะเวลาไปถึงโรงพยาบาลเนี่ยถ้าเขาประเมินมั่นใจแล้วเป็น stroke แน่ๆเนี่ยสามารถบายพาสห้องฉุกเฉินไปทำ CT เลยได้ไหมจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับ ที่สำคัญอย่าลืมเจาะกลูโคสด้วยนะครับ อันนี้ใจโดยปกติถ้ามาถึงห้องฉุกเฉินภายใน 10 นาที มาถึงห้องฉุกเฉินเนี่ยแพทย์ที่ห้องฉุกเฉินเนี่ยจะต้องตรวจร่างกายเจอคนไข้นะครับภายใน 10 นาทีทำให้เสร็จสิ้นนะครับนะอาจจะตรวจเพิ่มเติมเปิด IV นะครับนะทำ EKG นะครับถ้าเขาไม่ได้ทำมาตั้งแต่แรกนะครับนะภายใน 25 นาทีนะครับ neuro ก็จะต้องมาประเมินอาการซ้ำนะครับ ตรวจว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ภายใน 45 นาทีนะครับ ก็จะต้องประเมินผลแล้วว่า CT เนี่ยมีเลือดออกหรือเปล่านะครับ ถ้ามีเลือดออกก็ consult neuro ศัลย์ไปนะครับนะ ถ้าไม่มีเลือดออกก็มาคุยกันว่า เอ๊ะ คนนี้เป็น candidate ที่จะให้ยาสลายลิ่มเลือดหรือเปล่านะครับนะ ถ้าไม่สามารถให้ยาสลายลิ่มเลือดได้จึงพิจารณาให้แอสไพรินนะครับนะ ถ้าให้ยาสลายลิ่มเลือดได้ก็ให้นะครับ ก็คือให้ภายในประมาณ 60 นาทีนะครับ แล้วก็เฝ้าสังเกตอาการอย่างใกล้ชิดนะครับ ภายใน 1 ชั่วโมงนะครับนะ แล้วก็admit ก็มาอยู่ใน stroke unit นะครับเนาะ อันนี้เป็น time ที่บอกนะครับเนาะเวลามาถึงห้องฉุกเฉินนะครับ แพทย์มาประเมินภายใน 10 นาทีนะครับ หมอมีเวลาซักประวัติตรวจร่างกายภายใน 5 นาทีนะครับนั้นหมอไม่ต้องประเมินแบบครบถ้วนนะครับ ประเมินค่อนข้างยาก แล้วก็ consult neurologist นะครับส่วนเท้า stroke นะครับ 20 นาที คนไข้จะต้องได้รับ CT นะครับ แล้วก็ภายใน 45 นาทีต้องอ่านผล CT ว่า CT เป็นอะไรบ้าง แล้วก็ภายใน 60 นาทีนะครับ ให้ยาสลายลิ่มเลือดนะครับ ถ้าทำได้ดีแค่นี้โกมันจะเพิ่มขึ้นเป็น 45 นาทีได้ยาสลายลิ่มเลือดนะครับ ก็ ผมก็ขออนุญาตจบการบรรยายเพียงเท่านี้ครับ ขอบพระคุณครับ